ต้องใส่นมข้นก่อน ถึงจะอร่อยนะใส่นมข้นก่อน นมข้นแล้วตามด้วยนมสดต้องเอานมให้หมด สุดยอดสุดยอดใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทั้งบ้านเลย โอเคครับครับขอบคุณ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 ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวย่านเขตของท่านวงเขตป้องปราบศัตรูพ่ายครับผม
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหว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  โชคดีนะครับโชคดีนะโชคดีนะครับโชคดีครับ
เล่งบู
คุยกง
ดูแลเด็กแรกเกิด
อ๋อโอเคครับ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 
เอาเลยฮะ12 ทีเลยครับ
กับกองอีกครับ
กองฮะ
กองข้างบนครับ
ใช้ไม้อันเดียวนะ
อันเดียวกันครับ
12ครับ มากนะครับขอบคุณครับ ขายแบบไม่ใช่นะเอาละนะโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มาแล้วครับ ขอเดี๋ยวถามได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรถามท่านได้เลยนะครับวันนี้ท่านมา
โอ้มาเป็นไงบ้าง มาสบายดีนะ
สวัสดีเนี่ย
มาเยี่ยมมาเยี่ยม ขอบคุณนะครับโอเคครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะลูกนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ได้ให้อุ้มหน่อย
โอเคถือดอกไม้ไว้ลูก โอเคนะลูกนะ ขอบคุณ นี่อาสาจะสร้างความปลอดภัยให้กับคนกรุงเทพครับผมดูแลการจราจรอย่างดีเยี่ยมที่เขา สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับครับครับกราบขอบพระคุณมากครับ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 สวัสดีปีใหม่ฮะไม่มีโอกาสมาเยี่ยมเลยครับ ครับ โอเคครับครับขอบพระคุณครับคุณยายครับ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 ขอบคุณครับ นี่เราไม่ได้ใช้รถเมล์ใช่ไหม
เฮ้ยเข้ากล้องว่า
ไม่ใช่ว่าเคยใช้รถเมล์ไหม เคย ว่าผมอยากจะให้นั่งรถเมล์ฟรี การแยกพลาสติก ขวดแก้วนี่แยกยังไงลูกพี่ เวลาแยกอ่ะ
ใช้มือแยกครับ
อ๋อ ขวดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับข้างหลังครับเข้าครับ
โอเคโอเคพนักงานเก็บขยะ พนักงานเก็บขยะพนักงานเก็บขยะ นี่แล้วใครเป็นคนแยกพลาสติกเนี่ยเราแยกเองใช่ไหม หมายถึงว่าเทปั๊บก็เก็บพลาสติกใส่นี่เก็บขวดแก้วใส่นี่ใช่ไหม ทำเรื่องนี้ให้ ชัดเจนโอเค ไอ้กล่องไอ้ตรงนี้ตกลงทำลายไป ทำลายไป ฝานี้ใช้ได้ไหมเป็นพลาสติกได้ไหม ทิ้งไปเหมือนกันทิ้งไปเหมือนกัน หวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบเลยเวลาเสร็จก็ต้องมาชุบนี่คือเกลือใช่ไหมก็เกลือก่อนต้มก่อนต้ม ได้ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยขอบพระคุณโอเคโอเค
รู้ยัง
ได้
ก้มหน่อยนะโอเคก้มไปหน่อยโอเค
ได้ค่ะได้กล้วยอันนี้ได้เผือกนี่
ก้มไปหน่อยนะ
งั้นกล้วยอร่อยกล้วยอร่อย กล้วยอร่อยอร่อย
เรือข้ามฟากอนุโต๊ะของ
ทำทางได้เลย
เรือแม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ย สองข้าง น่าจะทำทางได้ คือถ้าทำทางรถจักรยานอะไรมาได้เนี่ยคุณก็จะมาขึ้นเรือลงเรือพอลงเรือเสร็จก็ขี่จักรยานไปจะไปจุดไหนก็ตาม
ไปได้ ครับ
ทำจากพระราม8มายันสะพานสาทร สองข้างเลยแล้วก็มาเป็นวงกลม ได้ เนี่ยขี่จักรยานมาขึ้นเรือลงเรือปั๊บถือจักรยานมาด้วยแล้วขี่ต่อ
ผมหนักแค่50 คนนะพี่
อ๋อแล้วก็มานี่ อ๋อได้เราทำทางจักรยานได้เลยไม่ต้องไปเกะกะใครด้วย
ครับขึ้นท่านี้รู้สึก
วางตอหม้อลงไป ได้
เบงเบงเบง
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ โอเคครับยินดีต้อนรับฮะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เยอะเหมือนกันนี่เฉพาะแค่ข้ามฟากมาด้วย ส่วนใหญ่ไปทำงานใช่ไหมไปทำงานนะโอเคครับโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ อ๋อได้แล้วกล้องอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เอานี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ โอเคนะ โอเค ครับครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับผมครับขอบคุณครับครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าคนละ3 บาทนี่ไม่เยอะ คนละ3 บาทนี่น้อยมากเลยกทมมีงบประมาณปีนึง57,000 ล้านรัฐบาลสนับสนุนอีก 12,000 ล้านถ้าเราทำงานกับรัฐบาลก็คนละครึ่งครึ่ง เนี่ย3 บาทเนี่ยเราจ่ายบาท50รัฐบาลจ่ายบาท50เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ข้ามเรือเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนกทมเท่านั้น คนกทมมี 5,467,843 คนคนที่ข้างนอกเนี่ยมาอยู่อีกเกือบทั้งหมดเนี่ย10 ล้านก็ต้องครึ่งครึ่งกทมจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลต้องจ่ายครึ่งหนึ่งผมกราบเรียนท่านนายกแล้วโอเคอะไรต่างๆเนี่ยครึ่งครึ่งหมดเพราะกทมไม่มีงบประมาณเพียงพอแทนที่จะให้เรา 12,000 ล้านเอามาเลย 50,000 ล้านแล้วมาดูแลคนจน ให้คนจนอยู่รอดปากท้องทุกคน ไม่งั้นนั่งเรือมาโอ้โหเครียดหน้าตาแต่ละคน แล้วผมจะไปคืนความสุขสร้างรอยยิ้มได้ยังไงใช่ไหมก็เอาตรงนี้ก่อนเอาปัญหาพื้นฐานก่อน